ข้างในก็จะมีเบาะหนังแล้วก็จอ Android โอเคเนาะครบ โอเค ครบสวยเป็นว่าถึกใจ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับโออีกแล้วนะคะ ในช่องส้มโอโปรโมชั่น Ford Channel one ค่ะ วันนี้นะคะโอมาส่งรถให้กับลูกค้านะ ถึงที่จังหวัดชัยภูมิตอนนี้ก็อยู่ในบ้านลูกค้านะคะ ที่จังหวัดชัยภูมินั่นเองค่ะอันได้ๆก็มาอันมาถึงจังหวัดชัยภูมิแล้วมันนี่ขอรีวิวแบบ ภาษา บาทจากของในเด้อจ้ะมันนี่นะจ๊ะหนูมาส่งรถอยู่จังหวัดชัยภูมิเป็นรถรุ่น XL พัดสี่ประตูยกสูงอ่าเป็นรถสี่ประตูที่ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าขายดีที่สุดของ Ranger เลยก็ว่าได้เนาะรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้าเพิ่นสั่งรถจากออนไลน์จากโอนะจ๊ะเพิ่นมาเปิด YouTube แล้วเพิ่นเจอโอเพิ่นก็เลยทักหาโอเนาะเพิ่นก็สั่งจากออนไลน์เลยหนูก็เลยโอก็เลยมาส่งรถอยู่ชัยภูมิเลยเนาะลูกค้าท่านใดที่แบบว่ากำลังอยากจองรถอยากออกรถทางออนไลน์ทางเพจทาง YouTube ถ้ายังไม่ได้เชื่อใจอ่าเซลก็ลองเบิ่งคลิปหลายๆคลิปเด้อจ้ะของโอเบิ่งว่าถ้ามั่นใจเชื่อใจแล้วก็ทักหาโอเดี๋ยวโอจะส่งโปรโมชั่นดีๆให้เบิ่งเหมือนรถคันนี้ที่โอมาส่งให้พี่ ม่อนอยู่ชัยภูมิเดี๋ยวโอจะพาเบิ่งเด้อจ้ะว่ารถคันนี้โอแต่งหยังให้พี่ม่อนแน่เดี๋ยวจะสวยขนาดใดอ่าเดี๋ยวโอพาเบิ่งเลยอยู่ข้างหลังโอนี่จ้า ตัวนี้นะจ๊ะแต่งเป็นหนา F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider โอจะพาเบิ่งว่าด้านหน้า F F Spider นั้นมันมีชุดแต่งแบบใดแน่นี่เด้อจ้ะชิ้นแรกเลยเป็นกระจังหน้ากระจังหน้าของ F Spider ก็จะเป็นกระจังหน้าขนาดใหญ่เด้อจ้ะ สีดำเนาะโอเลือกเป็นสีดำด้านให้ลูกค้าแล้วก็ด้านในเนาะ มีคำว่าโลโก้มีคำภาษาอังกฤษว่า Ford อยู่ด้านในอันนี้อันนี้ลูกค้าเพิ่นไหว้รถเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะมันก็เลยมีมีดอกไม้เนาะอันนี้โอมาส่งรถเพิ่นไหว้รถเรียบร้อยแล้วแล้วก็แถมอันไฟ แอล อี ดี ให้ด้วยเด้อจ้ะสามจุดนี่เบิ่งกระจังหน้าใหญ่ๆจังสี่เลยจ้ะ อ่าแล้วก็ด้านล่างนะจ๊ะของ F Spider ก็จะเป็นชุดกันชนด้านหน้านะจ๊ะยาวมาหอบผีทั้งแผงเลยในชุดกันชนด้านหน้านะจ๊ะโอก็ใส่เป็น ไฟตัดหมอกให้พร้อมมาและที่สำคัญตัวนี้จ้ะที่แตกต่างจาก F หนึ่งร้อยห้าสิบ ธรรมดานะจ๊ะมันจะมีนี่เป็นไฟซี่คือรูป spider นั่นเองจ้ะอันนี้อันนี้เป็นชุด F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider แล้วก็โอยังมาแถมตัวนี้ให้พร้อมนะจ้ะนี่เป็นไฟมัสแตงนั่นเอง อันนี้โอเปลี่ยนใส่เป็นขีบสามขีบของของมัสแตงให้แล้วก็เป็นไฟ daylight ด้วยจ้ะ ไฟ daylight ให้พร้อม แล้วก็มีไฟโปรเจคเตอร์ให้พร้อม พร้อมกับโอใส่เป็นชุดครอบไฟหน้าให้ด้วยจ้ะทั้งสองฝั่งเลยเป็นสีดำด้าน แล้วก็สกูปจ้ะฝากระโปรงโอก็ใส่ให้เป็นทรงเตี้ยเนาะเป็นสีดำด้านตัดกับสีขาวอ่าสวยๆเท่ๆแบบนี้เลย มาพร้อมกับสติกเกอร์ สองฝั่งเลยจากของสกูปแต่มาเบิ่งด้านข้างกันบ้าง ด้านข้างนะจ๊ะโอก็ใส่เป็นอ่าซุ้มล้อเนาะมันเป็นชุดเดียวของ F หนึ่งร้อยห้าสิบ Spider ด้านหน้าเนาะอันนี้หนูก็ใส่เป็นซุ้มล้อให้นะจ๊ะแบบบ่มีหมุดนะจ๊ะแบบนี้เป็นสีอ่าซุ้มล้อหกนิ้วแบบสีดำด้านนั่นเองไฮไลท์อยู่ที่ยางกับแม็กนั่นเองจ้ะแม็กไลนี่อันพี่ม่อนมันก็เลือกลายมาเองเนาะเป็นลายดอกไม้อันพี่ม่อนเพิ่มเงินเองเด้อจ้ะเพิ่นอยากได้เป็นแบบว่าเป็นยาง bf อ่าอันนี้โอก็เลยจัดให้แต่ให้ลูกค้าเพิ่มตังค์นิดๆหน่อยๆเด้อจ้ะถ้าลูกค้าท่านใดอยากได้ยางแบบ bf นี่โอก็ จัดให้ได้เบิร์ดจ้ะ ถ้าเป็นยางที่ตามโปรโอสเปคโอโอก็จะให้เป็นพวกยางแม็กซิสหรือว่าแฮนคุกหรือว่าอ่ามอนเตอร์นะจ๊ะ ขนาดยางของ bf อันนี้ก็จะอยู่ที่ สองหกห้าทับเจ็ดสิบ อาร์ สิบหก เป็นขอบ สิบหกจ้ะ ยางนี่เป็นยาง all terrain จ้ะซ้ำอ่าวิ่งทางเรียบดีบ่เสียงบ่ดัง อันนี้โอคับจากกรุงเทพมาส่งชัยภูมิ เสียง บ่รบกวนเลยจ้ะ ในส่วนของลายสติกเกอร์ ลูกค้าเพิ่นก็เลือกลายนี้มาให้หนูไอโอเด้อจ้ะเป็นลายคำว่า Ranger สาดโคนแบบนี้จ้ะแล้วก็มีคำว่า Wildtrak เป็นสีแดง หลักการด้านท้ายเนาะจ้ะหนูติด สี่คูณสี่ให้พร้อม แต่ตัวนี้เป็นสี่คูณสองเด้อจ้ะเป็นขับสองแต่ว่าอันนี้เฮาติดให้เพื่อความเท่เนาะติดเท่ๆให้ลูกค้าไป ด้วยส่วนของกันสาดหนูก็ติดให้เพิ่มจ้ะเป็นกันสาดติดตั้งเพิ่มให้แล้วก็ด้านด้านบนนั่นเป็นราวหลังคาหนูก็เลือกเป็นราวหลังคาสีดำด้านให้กับลูกค้าเนาะใส่เพื่อตกแต่งเพื่อความสวยงาม แล้วก็มีเบ้ามือจับจ้ะหนูก็ใส่เพิ่มให้แล้วก็ มีรวมถึงเบ้าอ่า ฝาถังน้ำมันโอก็ใส่ให้พร้อม ในส่วนของ roll bar ด้านหลังโอก็ใส่เป็น roll bar ของ Outlander ให้เด้อจ้ะ เป็น roll bar ทรงแขนยาวมาถึงด้านหลังแล้วก็ด้านบนก็จะมีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ข้างบนน้ำมาพร้อมกับห่วงยึดสัมภาระสองห่วงใช้งานได้ปกติแข็งแรงทนทานจ้ะตัวนี้มาพร้อมกับ กันชนท้ายแบบ Outlander เหมือนกันจ้ะเป็นกันชนท้ายแบบเล็กคือกันจ้ะอันนี้ อันนี้โอกาแถมพิเศษให้เนาะมาพร้อมกับ ห่วงแดงสองห่วงอ่าอันนี้ลูกค้าก็สามารถลากจูงได้ปกติได้เด้อจ้ะอันนี้ก็ใส่งานได้ปกติคือกันเนาะมาถึงด้านหลังโอกติดเพิ่มเป็นตัวขอบปลายดาบให้ลูกค้าจ้า พร้อมกับอ่าสติกเกอร์คำว่า Ranger อยู่ด้านหลังแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้แม่แล้วก็หนูใส่ชุดครอบไฟท้ายให้ลูกค้าพร้อม ทั้งสองฝั่งเลยจ้ะเป็นสีดำด้านทั้งคู่เนาะอ่าด้านหลังก็จะมีประมาณนี้จ้ะเดี๋ยวโอพาไปเบิ่งด้านในกันบ้างว่าโอตกแต่งพิเศษอีหยังให้ลูกค้าเพิ่นแหน่เด้อจ้ะ มาดูในส่วนของด้านในกันบ้างนะคะ ด้านในนะคะโอก็ติดตั้งเป็นเบาะหนังดำด้ายสีแดงให้กับลูกค้าด้วยนะคะ รวมถึงจอ Android ด้วยนะคะ จอ Android โอก็เปลี่ยนให้กับลูกค้านะคะ เป็นจอ Android ขนาด เก้า นิ้วนั่นเองค่ะ จอ Android ตัวนี้นะจ๊ะ ลูกค้าสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ได้เลยเด้อจ้ะ Wi-Fi เปิดเฮาก็เปิด Wi-Fi ในโทรศัพท์เฮาเฮาก็ค้นหา Wi-Fi ได้เลยเนาะไอ้ตัวนี้ลูกค้าก็เลือกได้เลย รวมถึงเวลาลูกค้าอยากเล่นอ่านเชื่อมต่อเรียบร้อยลูกค้าอยากเล่น YouTube ลูกค้าก็เลื่อนหา YouTube ได้เลย แล้วก็กดเล่น search search เพลง search หนัง search หยัง คือสามารถเบิงหนังเบิง music เบิงหยังได้ออกจากจอนี่ได้เลยจ้ะ เป็นเหมือนจอโทรศัพท์จอหนึ่งเลยจ้ะในนี่เนาะอันนี้ก็พิเศษให้เนาะเป็นกล้องทั้งกล้องถอยจอด แล้วก็มีกล้องบันทึกหน้ารถให้พร้อมอ่าเป็นจังไหนแน่จ้ามื้อนี้โอกาพาเบิงรถรีวิวรถเรียบร้อยแล้วเนาะจ้ะสำหรับลูกค้าท่านใดเนาะค่ะเนาะจ้ะที่สนใจอยากออกรถฟอร์ด รถกระบะรถเอเวอเรสต์สามารถทักหาโอได้ด้วยจ้ะโอจะทิ้งช่องทางทั้ง Facebook ทั้ง LINE แล้วก็เบอร์โทรศัพท์ให้ไว้ด้วยจ้ะลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักหาโอได้โอมีโปรโมชั่นดีๆ โอส่งรถถึงบ้าน แล้วก็แถมโอบริการหลังการขายให้นำด้วยจ้ะ โอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง YouTube ของโอนำเด้อจ้ะโอจะมีคลิปรีวิวรถจักสีละจ้ะมาให้ลูกเพจเบิ่งเรื่อยๆเนาะมื้อนี้โอก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า